เดี๋ยวเราไป อันนี้เป็นเขต พระบรมมหาราชวังแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามก่อนนะครับ หรือวัดโพนะครับ เห็นแล้วมาถึงซุ้มเข้า วัดโพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไหว้พระ ในตรงนี้ก่อนนะ อันนี้เรามาถึง อ๋อ อันนี้เป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ศาลาแรก แม่ว่าได้เลย นี่ศาลาแรก เนี่ยแม่ว่าแค่นี้แม่